สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อูทำการพ่น ยาพ่นปุ๋ยแล้วก็สารกำจัดเชื้อราให้กับต้นไม้ของพี่อูนะคะ พี่อูใช้เป็นปั๊มแรงดันสูงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหัวฉีดพ่นยาแบบฝอยละเอียดนะคะ วันนี้นะคะพี่อูพ่นมีสารกำจัดแมลงสองตัว โดยมีคาร์บาริลตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวฟิโปนิลตัวหนึ่งนะคะ พี่อูเห็นว่าผีเสื้อมันบิน วนเวียนอยู่ในโรงเรือนพี่อู แล้วก็ลักษณะการบินแบบนี้มันจะเป็นลักษณะบินแล้ววางไข่อะค่ะ พี่อูก็เลยพ่นคาร์บาริลกันหนอนเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัวฟิโปนิลพี่อูใช้เพราะว่ามันมี ยอดอ่อนที่มันกลัวว่ามันจะมีเพลี้ยไฟ พี่อูก็เลยใส่ยาฆ่าแมลงสองตัว แล้วก็งานนี้พี่อูใช้อาหารเสริมทั้งหมดสองตัวก็เป็น ไซโตออกซินตัวหนึ่งเป็นสาหร่ายทะเลสกัดนะคะ แล้วก็ตัว เอช ดี สติมูเรล เป็นอะมิโนนะคะ เป็นอะมิโนโปรตีนรวม แล้วก็คราวนี้พี่อูใส่ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนิกสเปรย์นะคะ เป็นพวกจุลธาตุที่เสริมป้องกันการขาดธาตุรองของต้นไม้ทั้งหลายนะคะ ใส่ลงไปด้วย จากนั้นก็มีการใส่ปุ๋ยเกล็ดลงไปด้วยค่ะ พี่อูใช้ปุ๋ยเกล็ดเป็นสูตรเสมอนะคะ ยี่สิบ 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 เป็นปุ๋ยเกล็ดของยี่ห้อโรเซียนะคะ เป็นของเบลเยียมนะคะ ผสมลงไปด้วย แล้วก็คราวนี้พี่อูพ่นยาราใส่ลงไปด้วยค่ะ ยาราพี่อูใช้เป็นตัวไทอะโนซานนะคะ เพราะพี่อูสังเกตว่ามันมีใบจุดๆเหลืองๆตามใบเป็นจุดสนิมอะค่ะ พี่อูก็เลยใส่ตัวไทอะโนซานลงไปด้วย แล้วจากนั้นพี่อูก็เติมยาจับใบท้ายสุดค่ะ หลังจากผสมยาทั้งหมดนะคะ กวนให้เข้ากันนะคะ ทั้งหมดนี้คือพร้อมกันเลยนะคะ ในถังเดียวกัน แล้วพี่อูก็ พ่น ทั่วได้หมด สูตรนี้จะโดนได้ใบอ่อนก็ได้ ยอดอ่อนก็ได้ ใบแก่ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาเย็นทั้งหมดเลยนะคะ ที่พี่อูเลือกผสมกัน แล้วก็เข้ากันได้ไม่ตีกันนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเลย ฆ่าแมลง อาหารเสริม ปุ๋ยเกล็ด ยาลา ครบเลยนะคะ ในทีเดียว ช่วงเวลาที่จะพ่นยาให้ได้ดีที่สุดนะคะ ไม่เป็นเวลาเช้าก็เย็นนะคะ อย่าไปพ่นตอนแดดร้อนๆนะคะ เพื่อที่ว่าให้น้ำยาเนี่ยอยู่บนใบพืชได้นานที่สุดนะคะ กว่าจะแห้งนะคะ ให้มันเปียกเยิ้มบนใบพืชนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะดูดซึมลงชั้นผิวใบได้มากที่สุดนะคะ